สวัสดีครับ FC แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลิน FC ผู้ที่เขามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ พา ลูกสาวหลา น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน ท่องตลาด เลาะตลาดฮิมโขง เมืองเชียงคาน อีหล่า ยิ้มแป้น <laughs> ยิ้มเปื่อยๆเลย เจ้าของผลงานเพลงมื้อนั้นสิมีบ่ พาเลาะเมืองเชียงคาน ฮิมโขง เคยมีความฝัน อยากออกรายการไมค์ทองคำ ทุกความจำ ความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีฮอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมาร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจ ข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณ เลี้ยงมา ต่อสู้ชะตา เส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียง เลี้ยงส่งตัวเอง เล่าเรียนคนเดียว ดังลมพัดใจแห้งเหี่ยว ย้อนทางเดียวเส้นเดิมยังจำ มาเป็นหมอลำ ประจำวงหมอลำเพลิน เอาเสียงแลกเงิน หน้าฮ้านฟ้อนเซิง แต่ใจสุดช้ำ อยากเด่นบนเวที อยากมีมาลัยใส่ชุดงาม อยากเป็นนางเอกหมอลำ ได้แต่เฝ้าท่า มื้อนั้นสิมีบ่ บนเส้นทางฝัน ก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอย แม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอย สิก้าวค่อยๆ สร้างฝันไปต่อ คงอีกบ่โดน หากฟ้าหลูโตน สิอดทนรอ มื้อนั้นสิมีบ่น้อ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ ท่องเมืองเชียงคาน ปั่นจักรยานเลาะฮิมโขงพี่น้อง หัวหน้าใหญ่ผู้นำปั่นจักรยาน ผัวเรื่อง FC พันธุ์แท้ น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน ยิ้มเปื่อยๆ ลูกสาวหล้า มาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำเพลิน เอาเสียงแลกเงิน หน้าฮ้านฟ้อนเซิน แต่ใจสุดช้ำ อยากเล่นบนเวที อยากมีมาลัยใส่ชุดงามๆ อยากเป็นนางเอกหมอลำ ได้แต่เฝ้าถาม มื้อนั้นสิมีบ่ เส้นทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอย แม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอย สิก้าวค่อยๆ สร้างฝันไปต่อ คงอีกบ่โดน หากฟ้ารู้ตน สิอดทนรอ มื้อนั้นสิมีบ่นอ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ มื้อนั้นสิมีแน่บ่ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ โอ้ย เมื่อย เมื่อยปั่นจักรยานแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นสิมีบ่ ยากปั่นจักรยานนำกับบ่ทัน <laughs> พาน้องหมิวท่องเมืองเชียงคาน เมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง สิได้เลี้ยวเข้าที่พักแล้ว จะได้เลี้ยวเข้าที่พักแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำ น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมินี่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อันนี้สิได้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ โอ้ย เมื่อย อันนี้ฮิมของเชียงคาน บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว